ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดามา มาทำหน้า แล้วก็ทำพุง แล้วก็ทำขา แต่ตอนนี้โซดากำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวโซดาจะบอก คือวันวันนี้โซดามาทำตัวนาโนดิฟ คือคุณหมอแนะนำให้โซดาทำ เพราะว่าโซดามีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ใช่ไหมทุกคนก็รู้ แล้วแบบบางทีผื่นชอบขึ้นแบบว่าเหมือนกับเหมือนกับภูมิแพ้อะแล้วแบบถ้าทำตัวนี้มันช่วยได้ แต่ว่าในการทำอาจจะมีแถมตัวทำหน้าตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นอะไรนะคะ
ตัวนี้นาโนดีฟค่ะ
ไม่ตัวตัวที่ทำหน้าโซดาเนี่ย คืออันเนี้ยทาอะไรนะ
ค่ะนาโนดีฟ อันนี้ทาวิตามินค่ะเข้มข้น
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้เป็นการทาวิตามินเข้มข้นแล้วก็ใช้เครื่องช่วย
ผลักตัวยาเข้าสู่ผิวเช่นเดิม
ผลักตัวยาเข้าทำให้หน้าขาวใสเหรอคะ
ค่ะลดฝ้ากระจุดด่างดำยับยั้งเม็ดสีค่ะ
ลดฝ้ากระจุดด่างดำ นี่เห็นไหม คือบางทีเราโดนแดดโดนอะไรมากมันก็มีฝ้ามีกระอะไรเงี้ยโซดาก็แบบมีบ้างอ่อนๆ ตอนนี้กำลังมันอยู่คือมันอยู่ในในการทำที่โซดาทำชื่ออะไรนะคะ ที่จะฉีดวิตามินนะคะ
มิราเคิลดีท็อกค่ะ
Miracle Detox คือถ้าเราเนี่ยวันนี้โซดาจะทำตัวนี้ แต่ว่าตัวอันเนี้ยคือเป็นตัวที่แถมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แถมเหมือนทำหน้าใสให้ด้วย และเดี๋ยวโซดาจะถ่ายตอนที่ทำผลักวิตามินเข้าผิวให้ดูแป๊บหนึ่ง ไม่ทำหน้าอยู่ไม่ คือมันจะยิบยิบนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรมาก ทำแล้วหน้าจะขาวใสดูนะ ลดฝ้ากระ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนตอนผลักวิตามินเข้าผิว นี่ตอนนี้คุณหมอมาแล้วค่ะ คุณหมอพี่ตอง ก็คุณหมอบอกโซดาว่า คือตัวเนี้ยเดี๋ยวให้คุณหมอบอกดีกว่าว่าเหมือนกับมันจะช่วยเกี่ยวกับอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็ตัวที่น้องโซดาทำนะคะเป็นตัวมัลติวิตามินนะคะเป็นการผลักวิตามินเข้าสู่เส้นเลือดนะคะตัวนี้มันก็จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ทันทีก็ดีกว่าการกินปกตินะคะ
แต่ไม่อันตรายใช่ไหมคะ
ไม่อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าที่เราฉีดเข้าไปจะเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อการดูแลซ่อมแซมสุขภาพอยู่แล้วนะคะใช่
อืมได้เรื่องได้เรื่องภูมิแพ้ของโซดาด้วย
ใช่ค่ะมันจะช่วยให้ดีขึ้นใช่แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือผิวใสขึ้นนะคะแล้วก็ดูขาวขึ้นสีผิวจางลง
แล้วก็ ใสด้วยใช่ไหม อันนี้ฉันขาวอยู่แล้วฉันจะขาวอีกนะเธอ
ใช่ก็จะดูใสขึ้น
ดีใจอ่ะ ตอนแรกโซดากลัวโซดาแบบอะไรฉีดเธอแต่คืออันนี้ไม่อันตรายคุณหมอบอกแล้วไม่อันตรายแล้วก็ได้เรื่องภูมิแพ้ที่โซดาเป็นแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นด้วย
ค่ะ
คือหนึ่งครั้งนี่ราคาเท่าไหร่คะคุณหมอ
สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
สองพันห้าร้อยบาทถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สจะถูกกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครสนใจมายังไงลดให้
มาฉีดต่อเนื่องดีกว่าใช่
บอกบอกว่ามาจากโซดาคุณหมอจะลดให้ไหม
จะได้เห็น ใช่ค่ะ
นี่คุณหมอใจดี และเดี๋ยวโซดาจะถ่ายตอนฉีดให้ดูว่ามันเจ็บไหมคุณหมอ
<laughs> นิดเดียวค่ะ
นิดเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็คือว่าการทำฉีดวิตามินเข้าผิวอะคือหนึ่งครั้งอะก็จะแถมตัวทำหน้าตัวนี้ให้ด้วย ก็คือว่าได้ทั้งผิวทั้งตัวแล้วก็พิเศษหน้าเพื่อให้ขาวใสด้วย และเดี๋ยวมาดูกัน มามาดูกัน ได้ยังคะ ได้แล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่มีเจ็บเลยค่ะ อุ้ยตอนแรกเราก็กลัว ไม่ไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึก อันนี้จะเป็นอะไรอะคะ
ตัวแรกจะเป็นตัว antioxidant เนาะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะ
อืม
ช่วยดีท็อกผิว
ช่วยดีท็อกผิว
ใช่
และอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็นตัวดีวิตามินนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพวก
วิตามิน
มัลติวิตามินนะคะแล้วก็มีตัวที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีอ่า
ที่เป็นเกี่ยวกับพวกจุดด่างดำอะคะ
พวกสิวใช่ค่ะก็จะลดการทำงานของพวกเม็ดสี
อืม
แล้วผิวก็จะดูขาวใสขึ้น
ดีเลย ผิวจะขาวใสขึ้นอีกนะจ๊ะ
มีออร่านะคะ
ถ้าเราทำต่อเนื่องก็จะยิ่งดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ทำต่อเนื่องได้
ครั้งแรกก็จะผิว ใสขึ้นหรือยังคะคุณหมอ
ก็บางคนถ้าไม่มีปัญหามากเขาก็จะรู้สึกได้ค่อนข้างเร็วใช่
เห็นบอกว่าจะผิวจะลื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะรู้สึกว่าผิวดูลื่นๆขึ้นเนาะ
อืม
ผิวที่เคยแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบชุ่มชื้นขึ้น
แสดงว่าถ้าเกิดทำสักสองครั้งนี่จะแบบน่าจะใสขึ้นแล้วอะเนาะ
เพราะของโซดาก็ผิวดีอยู่แล้ว
แต่ตอนแรกเราอยากได้อารมณ์แบบเหมือนช่วยเรื่องภูมิแพ้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบผลพลอยได้อะได้ผิวใสขาวขึ้นอีกอะ ฉันจะสวยแล้วนะ
นี่ค่ะคุณหมอก็เติมพวกวิตามินเข้าไปในนั้น
อ๋ออันนี้เป็นวิตามิน
ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องภูมิแพ้ของน้องโซดาด้วย
อืม ช่วยเรื่องภูมิแพ้ นี่โซดามาทำเพื่อตัวนี้เลยนะเนี่ย
นี่ก็ไม่มีผลข้างเคียงนะคะพอฉีดแล้วก็
ไม่มีผลข้างเคียง
ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
อ๋อดีอะตอนแรกโซดากลัวมากเลยการฉีดแต่นี้คุณหมอแบบว่ามันไม่มันปลอดภัย
อ่านี่
แล้วก็แบบ
สบายๆเลยค่ะ
โอเค สำหรับตอนนี้นะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ ดี ตอนแรกโซดาก็กลัว โอเคเลย สบายใจได้ถ้าเกิดใครจะมาทำอ่ะไม่ต้องห่วงเรื่องเจ็บเลยไม่เจ็บเลย คุณหมอมือเบามาก นี่ เดี๋ยวพิซซ่าจะผิวสวยขึ้นด้วยนะเธอ